สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และชาว Facebook ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ร้านว.เกษตรของเรานะคะ มีรถไถเข้ามารีวิวให้ชมนะคะ เป็นรถไถคูโบต้า B2140 นะคะ สวยๆเลยสำหรับเข้าร่องอ้อยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหานะคะ B2140 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบนะคะ ระบายความร้อนด้วยน้ำเนาะ ขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ สวยๆเลย เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ สีสันสวยงามเลยนะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 817 ชั่วโมงนะคะ รถคันนี้จดทะเบียนปี 56 นะคะ มีโครงกันอ้อยให้เรียบร้อยนะคะสำหรับเข้าร่องอ้อยได้เลยนะคะ B2140 นะคะ เป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ คันนี้จะไม่ power นะคะ ปรับสภาพให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ 0910062972 นะคะ 0910062972 นะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สวยๆเลย9 เกียร์เดินหน้า 3 เกียร์ถอยหลังนะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะ B2140 พวงมาลัยธรรมดานะคะ ท่านใดที่กำลังมองหานะคะ B2140 สำหรับเข้าร่องอ้อยนะคะ ขนาดกระทัดรัดพอกำลังใช้งานเลยนะคะ สนใจก็โทรเข้ามาหาน้ำได้เลย 0910062972 นะคะ อันนี้เราถอดออกนะคะ เพื่อให้เห็นสภาพเครื่องนะคะ ยางหน้ายางใหม่เลยนะคะ ยางหลังเป็นยางคู่ตัวพร้อมใช้งานนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลย B2140 นะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ 0910062972 นะคะ โทรเข้ามาสอบถามหรือว่าแอดไลน์เข้ามาได้นะคะที่ 0910062972 นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมรีวิวของเราค่ะ สวัสดีค่ะ